เรามาชมขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีที่เก้านะครับผมต้นทางกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่นะครับผม กำลังจะผ่านที่รถกมสิบเก้านะครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับเป็นฮิตาชิหมายเลขอะไรนะครับผม ค่อยๆเคลื่อนมานะครับ มาแล้วครับปกลชกชักหวีดเตือนนะครับผม มาแล้วครับผมเปิดไฟมาสี่ดวงเลยครับ เป็นฮิตาชินะครับหมายเลข สี่ห้าศูนย์สี่ครับ มาแบบช้าๆนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ ปคลและชกก็เริ่มเร่งนะครับผม การโดยสารก็หนาแน่นพอสมควรนะครับปคลเร่งแล้วนะครับผม ไปแล้วครับบนอปนะครับผม ไปแล้วครับ ก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปนะครับผม